สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆไปแต่งหน้ากันแบบลุคเด็กๆนะคะ ก่อนอื่นเราเริ่มจากการลง primer ค่ะ นี่นะคะ ปอจะใช้ตัวนี้ในการลง primer วันนี้ค่ะ primer ไม่ต้องใช้ในจำนวนมากนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราอะเยิ้มใช่ไหม ก็ลงนิดเดียวนะ ระหว่างลงเราก็ต้องมีการนวดให้มันซึมเข้ากับหน้าเราด้วยนะคะ primer นี้ช่วยอะไร ก็จะช่วยปกปิดรูขุมขนในระหว่างเราแต่งหน้าต่างๆที่จะตามมานี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยรองพื้นค่ะ วันนี้ปอก็จะใช้ของ NARS ค่ะ สี light 4นะคะ เขย่าก่อนนะ แล้วก็ บีบ เสร็จแล้วเราก็จะ มาจุดไว้ที่หน้าก่อนค่ะ สำหรับปอก็จะใช้แปรงในการเกลี่ยรองพื้นนะคะ แปรงก็จะเป็นหัวพุ่มๆแน่นๆนิดนึงค่ะ แบบนี้นะ รองพื้นก็จะช่วยปกปิดรอยสิวหรือว่าสิ่งที่เราไม่อยากให้คนอื่น เห็นแบบเป็นรอยด่างดำหรือว่าเป็นฝ้าเป็นกระอะไรอย่างนี้นะคะ เกิดยังไม่พอเราก็เพิ่มลงไปเฉพาะจุดเลยค่ะ เกลี่ยให้เรียบเนียนนะคะ เพราะไม่งั้นเวลาเราลงแป้งไปก็จะเป็นก้อนค่ะ เห็นไหมหน้าเราก็จะดูเนียนขึ้นจากเมื่อตะกี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาลงคอนซีลเลอร์ค่ะ เพราะว่าหน้าเรามีรอยสิวนะ แล้วก็ถ้าใครใต้ตาดำแล้วก็ลงใต้ตาด้วยนะคะ แล้วเราก็จะใช้นิ้วในการเกลี่ยค่ะ โดยการตบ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  ห้ามลากนะคะ เพราะว่า ถ้าลาก สีของคอนซีลเลอร์มันก็จะกลืนไปกับ รองพื้นของเราค่ะ มันก็จะทำให้ปกปิดไม่เรียบเนียนเท่านะคะ หลังจากที่หน้าเราดูโอเคขึ้นดูเนียนขึ้นเสร็จแล้วเราก็จะมาลงแป้งค่ะ วันนี้ปอก็จะใช้ของ L'Oreal นะคะ แต่ว่าเป็นแบบว่า refill นี่ เลือกสีให้เข้ากับหน้านะคะ อาจจะสว่างกว่าหน้า 1-2 เฉดเท่านั้นค่ะ อย่าสว่างมาก เพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราอะเทาได้นะคะ แล้ววันนี้ปอก็จะใช้แปรงในการปัดเพื่อให้มันรู้สึกว่าเบาบางลงค่ะ จากการใช้พับนะ ค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะมาเขียนคิ้วนะคะ นี้ปอก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วของ Etude ค่ะ ก่อนอื่นเราจะเริ่มจากการเขียนโค้งคิ้วนะคะ แล้วเราก็จะระบายเข้าไปในโครงคิ้วค่ะ ไม่ต้องระบายเข้มมากนะคะ อ๋อ แล้วปอก็จะบอกว่าถ้าสมมติว่าเราอยากให้หน้าเราเด็ก เราก็จะต้องใช้สีเข้ม ไม่ใช่ใช้สีอ่อนนะคะ ถ้าสีอ่อนมันก็จะดูออกแนวว่าเซ็กซี่ออกเป็นแนวผู้ใหญ่เกินไปค่ะ ก็เขียนอีกข้างหนึ่งค่ะ เขียนไปก่อนไม่ต้องกลัวเข้มกลัวอ่อนอะไรทั้งสิ้นนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะใช้แป้ง ที่อยู่ด้านตูดนี้ค่ะ ในการ ปัด ให้มันเรียบเนียนขึ้น มากกว่าที่จะเป็นรอยขีดของดินสอสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อจากนั้นปอก็จะใช้ มาสคาร่าคิ้วค่ะ สีเข้มเหมือนกันนะ ปัดย้อนขนย้อนศรอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตามขนค่ะ เพื่อให้มันติด ขนคิ้วของเรา ไปถึง โคนมาเลยนะคะ นี่ ก็ทำอีกข้างค่ะ มาสคาร่าคิ้วก็จะช่วยในการย้อมสีคิ้วให้มันดูเข้มขึ้นนะคะ ค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะมาแต่งตากันค่ะ นี้ปอก็ใช้ของ Naked นะคะ Naked 2 ใช้แปรงหัวแบนๆค่ะ เพื่อจิกสี หาก่อนนะ ไปไหนแล้ว ที่มีในตลับก็ได้นะ ปอก็จะใช้สีอ่อนค่ะ สีนี้นะ ในการระบายทั่วเปลือกตาเลยค่ะ เป็นเด็กก็จะต้อง แบบว่าไม่มีสีสันอะไรเยอะมากนะ ต่อจากนั้นปอก็จะใช้ สีชมพูค่ะ สีชมพูอ่อนในการเบนครึ่งตาล่าง ตั้งแต่ครึ่งตาไปถึงหางตานะคะ ใช้ของ Sleek นะคะ ก็จะใช้สีนี้ อ่อนๆพอ แค่ให้รู้ว่ามีอะไรนิดนึงเท่านั้นนะคะ เท่านี้พอค่ะ นี่เราก็จะดูตาบิ้งๆใสๆแบบเด็ก ต่อไปเราก็จะมา เขียนไลเนอร์นะคะ ปอก็จะใช้ของเหมยลินดาค่ะ เพราะว่ามันติดทนมาก แล้วก็ถูกด้วยนะ แล้วก็จะอาจจะเขียนขอบตาล่างด้วยก็ได้ค่ะ แต่ว่า ให้ใช้แบบว่าไม่เข้มมากนะ ให้ดูตาดูกลมโตค่ะ ปอก็จะไม่ใช้อายไลเนอร์ในการกรีดหรือว่าตวัดอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าลุคเด็กเด็กก็จะไม่ใช้อายไลเนอร์จริงไหม ต่อมาก็จะมาปัดมาสคาร่าค่ะ ใช้ของ มิสทีนค่ะ มองลงแล้วก็ปัดขึ้นอย่างนี้นะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะมา ปัดแก้มสีชมพูค่ะ ใช้ของ Sleek นะคะ แก้มเราก็จะให้เข้มตรงช่วงของโหนกแก้มค่ะ แล้วก็ค่อยๆไล่ให้บางๆมาที่หน้าแก้มนะคะ เอาแค่ชมพูละเลื่อละเลื่อพอค่ะ ต่อจากนั้นเราก็ จะมา shading หน้าแล้วก็ shading ดั้งกันนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ กับแปรงอันนี้ค่ะหัวฟูๆ ในการ shading ดั้งค่ะ ก็หาจุดรอยต่อระหว่างคิ้วนะคะ มันก็ลากลงมาค่ะ ก็จะไม่เอาเข้มมากนะ แต่ว่าก็พอรู้ว่าแบบเรามีดั้งอะไรอย่างนี้ ค่ะต่อมาก็จะมาทาปากกันนะคะ ก็จะใช้ของ E2D ค่ะ สีนี้ สี อะไรก็ไม่รู้จะไม่ได้ นี่ ก็ใช้แปรงค่ะ ในการทาปาก เห็นนะแล้วเราต่อจากนั้นแล้วเราก็จะใช้ลิปกลอสที่แถมมาจาก Naked ค่ะ ในการลงระหว่าง กึ่งกลางปากค่ะ เพื่อให้มันดูวานมันวาวขึ้นนะคะ เดี๋ยวบีบบีบบีบ แล้วก็เม้ม อาจจะเพิ่ม ตรงนี้ให้ดูแบบว่า สว่างขึ้นนะคะ หรือ ทำเลยดีกว่าเนาะ ใช้ของ Etude ค่ะ ปัดปนกันเลยก็ได้ เคาะ อาจจะปัดถึงหน้าแก้มเลยนะคะ เพราะว่า ให้มันดู มี shimmer บ้าง ให้ดูแบบใสๆเด็กๆ ค่ะ แล้วก็ shading นะ ให้หน้าดูเล็กลงค่ะ แป๊บนึง นี่ค่ะ